สวัสดีครับ รายการ GURU Time by Thermaltake นะครับ วันนี้ Audigy นะครับนำเสนอเรื่อง Heatsink ซี พี ยู นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เอาไปใส่กับ ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค นะครับ ที่ปลดปล่อยพลังงานก็เยอะอยู่นะ ร้อย กว่าวัตต์ถึง สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์สูงสุด ตัวนี้บอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ทนได้ เดี๋ยวดูครับผมว่าเอาไปใช้งานมันได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดู system ที่ผมเตรียมไว้แล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็ผมมี Torch Air นะครับ Heatsink Torch Air ห้าหนึ่งศูนย์ ของ Thermaltake นะ ตัวนี้พัดลมสองตัว Heatsink เป็นแบบ Direct Pipe นะครับ ต่อตรงถึงหน้ากระดอง ซี พี ยู นะครับ ก็ผมใส่กับ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Apex นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู สิบสาม เก้าร้อย เค ตามนี้เลยครับ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยใส่ซิลิโคนที่ดีนิดหนึ่งนะครับ พัดลมผมก็เอามาใส่สองตัวรอบ สองพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันใช้งานกับ ซี พี ยู นะครับ รุ่นใหญ่แบบนี้นะ หลายคนกังวลนะครับว่ามันจะรอดเลยครับ Audigy นะครับ ก็รอดูครับผมป่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณมาดูนะครับ นี่ สิบสาม เก้าร้อย เค จริงๆนะครับ เมนบอร์ด แซด เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ แรมก็เปิด เอ็ก เอ็ม พี นะครับ ตัว Torch RAM อาร์ ซี ของ Thermaltake ไป เอ็ก เอ็ม พี ห้าพันหกร้อย นะ ตามนี้ พร้อมแล้วลุยครับว่าจะดับไหมนะ ปึ๊บ อ่ะ หลายคนต้องงงแน่ๆนะครับ ซิงตัวแค่นี้มันจะรอดได้ไงนะครับ อ่ะ ดูการทำงานไหมครับ เป็นไงครับ ช่วง full load นะครับ ผมบอกเลยยังไงมันก็ต้องเห็นร้อยนะครับ ขนาดชุดน้ำใหญ่ๆของผมก็ยังเกือบแตะร้อยนะครับ แต่นี่ลองดูตอน full load เท่าไหร่ครับ แปดเก้าสิบ แต่ไม่ได้ดับนะ ไม่แห้งด้วย เออ แปลกครับผม แต่สังเกตไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ตัวคูณมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะ ดูตรงนี้ไปก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับ Reset Temp Start ให้เพื่อนๆจำบูตตรงนี้ไหมนะครับ นี่ P core พอมันเริ่มร้อนนะครับ ระบบมันเริ่ม เฮ้ย เห็นว่ามันร้อนไง แตะร้อย สิ่งที่ทำได้ก็คือลดไฟลงนะครับ ตามระบบเทอร์โบของ Intel นะ มันทำงานได้เองครับ ไม่ต้องกลัวเนี่ย เดี๋ยว กิกะเฮิรตซ์มันลดเอง บางคนไปกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวมัน maintain เองนะครับ ในส่วนของ Headroom นะครับ Temp Headroom มันจัดการเอง มันร้อนมันก็ลด ถ้าเย็นมันก็ boost สูงนะครับ สรุป เฮ้ย ใช้งานได้แฮะ แต่คะแนนไม่ค่อยดูเด่นใช่ไหมครับ สามหมื่นแปดพัน นะ ผมมีผล test ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วย แล้วมีเทคนิคบอกด้วยว่า คุณอยากจะให้มันแช่ boost ได้นานกว่านี้นะครับ ทำอย่างไร เย็นลงกว่าด้วยนิดหนึ่งนะ แล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้น อ่ะ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็นี่ ผมใช้วิธีนี้ครับผม นี่ เทคนิคนี้บอกเลยว่าน่าสนใจครับ ใครใช้ Intel ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง เก้าร้อย เค รุ่นเก่า สิบสาม เก้าร้อย เค นะครับ วิธีไปลบไฟลงนะครับ หรือ Under Voltage นะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นบอร์ด ASUS นะ ไปหน้า Extreme Tweaker เลื่อนลงมาจนเจอนะครับ ในส่วนของการปรับไฟนะ ลองปรับนะครับ จาก Auto เป็น Offset Mode นะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดลบนะครับ เลือก Offset Mode Sign นะครับ ตรงนั้นนะ ปกติเป็นบวกให้ปรับเป็นลบ เพราะเราต้องการลบไฟ Offset นะครับ วี ไอ Voltage ด้านล่าง ลดไปเลยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ก่อนก็ได้ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ สำหรับผม ศูนย์จุดหนึ่งสาม กำลังดีนะครับ กำลังดีนะครับ ผล test ออกมานะครับ ที่ผมเก็บผลไว้นะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย Core P แปด Core นะครับ อุณหภูมิ min และ max เหมือนกับว่าไฟมันลดลง อุณหภูมิมันก็ต้องลดลงแน่นอนนะครับ ก็คือเท่าที่ดูนะ เหมือนมีร้อย ซี อ่ะ แตะร้อย ซี น้อยลงกว่าเดิมนะครับ น้อยลงกว่าเดิม อุณหภูมิเฉลี่ยเลยลดลง แต่ก็ไม่เยอะครับ ประมาณนิดนึง หนึ่งองศาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เรามาดู performance ครับผม ในส่วนของ performance ดึงบอกเลยว่า ถึง ซี พี ยู จะยังยังทำงานนะครับ เกือบเกือบแตะร้อย ซี เหมือนเดิมนะครับ ร้อยองศาบางคอ แต่เมื่อไฟลดลงพลังงานใช้น้อยลงนะครับ มันไม่ได้ร้อนมากเหมือนเมื่อกี้นะ test Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม คะแนนเพิ่มนะครับ เฮ้ย ความร้อนพอๆเดิม แต่คะแนนเพิ่มน่าสนใจนะแบบนี้นะครับ ทำอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูสดๆนะครับ เอาอ้างอิงครับผมเมื่อกี้เรารันได้ สามหมื่นแปดพัน นะครับ คะแนนตรงนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปออสไปดูกับผมครับผม นี่ เทคนิคนี้น่าสนใจนะนะครับสำหรับคนที่มี Heatsink หรือ เอ โอ รุ่นเล็กๆ หนึ่งตอน สองตอน แต่อยากแบบยังอยากใช้อยู่นะครับ ยังไม่อยากจะขยับหรือยังไม่มีงบไปซื้อรุ่นใหญ่ๆใส่นะครับ มีของเก่าอยู่เนี่ย เอาไปใช้ได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าได้ครับ เดี๋ยวดูตามผมนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เผื่อใครสนใจที่จะยังใช้ Heatsink นะครับ ระบายความร้อน ซี พี ยู ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีทางเลือกไหนบ้างอ่ะ เข้ามาตามนี้ครับ Extreme Tweaker นะครับ เราไปกันเร็วเลยนะครับ ปุ๊บ ลงมาหาให้เจอครับนี่นะครับ Actual วี ไอ เอ็ม อันนี้อันเดียวก็ได้ครับผม กด Enter เข้าไปเลือกเป็น Offset Mode นะครับ ตรงนี้ปรับเป็นลบนะครับ เพราะว่าเราต้องการลดไฟลง ตรงนี้นะครับ ถ้าเดิมๆจริงๆมันจะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ธรรมดา อุ้ย โทษทีครับ จะเป็นศูนย์โวลต์ก่อนยังไม่ได้ปรับอะไรอย่างนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์เริ่มต้นนะครับ แล้ว test ไปก่อนถ้าผ่านก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ก็แล้วแต่ ซี พี ยู เกรดใครสูงก็ลดไฟได้เยอะนะครับ ของผมได้ประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม โวลต์นะครับ เดี๋ยวมันจะลดไฟลงทั้งเพดานนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันครับว่า ปรับแล้ว sink ตัวแค่นี้นะพัดลมสองตัว Performance จะดีขึ้นแบบที่ผมทำเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูกัน นะครับ สำหรับคนที่ ยังอยากจะใช้ sink จริงๆนะครับ หรือ ใส่ในเคสเล็กๆอะไรอย่างนี้ ไม่อยากลงน้ำนะครับ พิจารณาดูได้นะ อ่ะระบบบูตมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมลดไฟ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม โวลต์ ช่วยให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นไหมนะครับ efficiency ดีขึ้นไหม พร้อมแล้วไปดูกันครับ จะได้ตามกราฟที่ผมกรอกเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ หรือใกล้เคียงไหม นะ พร้อมแล้วไปดูครับ กด start Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นี่ลดแค่ไฟนะครับ สังเกตไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ซี พี ยู พยายาม boost ห้าจุดห้า กิกแทบทุก core เลย เห็นไหมครับ core E ก็ไม่ลดด้วยนะครับ นี่ ถึงแม้อุณหภูมินะครับ มันจะยังไปแตะที่ หนึ่งร้อยสี่ แต่เพื่อนๆดูจิกะเฮิรตซ์ดิ แทบจะไม่ยอมลดเลยนะครับ เลยเป็นเหตุ ให้ performance เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้ สามหมื่นแปดพัน ตอนนี้เป็น สามหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ เห็นไหมครับว่านอกจากจะทำให้ จิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู boost สูงขึ้นแล้ว และก็อุณหภูมิก็ลดลงด้วยเนี่ยนะครับ การปรับไฟเลี้ยง ซี พี ยู ลงนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยและเยียวยานะครับ ให้กับ system ของคุณนะครับ ที่ยังอยากจะอยู่กับ Heatsink แบบนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ ก่อนจะ test นะ ผมเดาในใจว่ามันต้องกดปุ๊บ ร้อยองศาทุกหัวเลยนะครับ แต่พอลองตอนแรกนะครับ ปุ๊บ เฮ้ย ตกใจ เอาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะถ้าพูดตรงๆรุ่นนี้ก็ไม่ได้แบบ เป็นรุ่นที่แบบใหญ่โตแบบอะไรมากนะครับ ก็รุ่นกลางๆ แต่ได้พัดลมที่ดีหน่อยนะครับ มีสองตัวหน้าหลังนะครับ ก็ ถือว่าว้าวอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าคงไม่รอดนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นทิปเทคนิคนะครับ การแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ Heatsink เอาไปยัดกับ สิบสาม เก้าร้อย เค ซี พี ยู รุ่นใหญ่ใช้ได้ไหม แล้วถ้าอยากเย็นลงนะครับ เพื่อนๆต้อง Optimize อย่างไง ปรับแต่งอะไรถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานนะครับ วันนี้ Audigy ทำให้ดูแล้วนะครับ การลบไฟแบบ Offset ลง ดูเหมือนกับว่าได้ผลค่อนข้างดีนะครับ และทำได้ง่ายด้วยไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับ น่าสนใจครับผม ใครมี สิบสาม เก้าร้อย เค หรือ สิบสอง เก้าร้อย เค อยู่ อยากเย็นลงนะครับ แนะนำวิธีนี้เลยง่ายสุดนะครับ พบกันใหม่เทปหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยกับรายการ GURU Time by Thermaltake พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย